สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ลาว VIP ของวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นะครับ สำหรับลาว VIP นี้ก็เป็นลาวรอบดึกนะครับ 3 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่ม 29 นะครับ ออก ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะ 3 ทุ่มกว่านะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะ เมื่อวานนี้ออก 09788 นะครับ เด้งเลยนะครับ มาหมดเลยนะ รู้สึกว่าให้ มาหมดเลย ต้องรูดเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้นะ รูดเท่านั้นถึงจะได้ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอแนวทางนะ ที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ท่านใดที่จะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูก่อนนะครับ ดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อนนำไปใช้ในการลงทุนนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วย กดติดตามแล้วก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ ช่อง vip tammada ก็จะแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับโดยการมอบเลขให้นะครับ เพื่อลุ้นลมและบันเทิงเป็นหลัก ท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ ชนชอบค่อยเอาไปนะอ๋อประมาณนี้ หาวนอน <laughs> นอนยังไม่อิ่ม <laughs> ครับแล้วก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยนะครับ ชมเลขนะครับ <laughs> ชมเลขนะ <laughs> ชมกันเลย ลาว VIP นะครับ 012 นะครับ เน้นที่1กับ2นะครับ 012 2อะไรคราวนี้ 2อะไร 2 2 2 5 2 6 2 7ไปกลับด้วยนะครับ 2552 2662 2772 นะครับ 28 29 24 นะครับ 28 29 24 นะครับ ส่วน1นะ15เหมือนกัน16 17นะครับ 18 19 1 4นะครับ ครับ0คือตัวกัน1 2 3 4 5กันนะครับกัน นะ ถ้าจะรูดนะ ให้รูดตัวกันนะครับรูดตัวกันนะ คือ0กับ2นะครับรูดนะ จัดไปถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับเผาตุงเผาตุง เผาตุงเผาตุงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับ ลาว VIP 3 ทุ่มครึ่งครับก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ